วันที่21เมษายน2567พี่แต๋วจงบุญคงอ่อนสุดยอดแฟนพันธ์แท้มิตรชัยบัญชาเมื่อปี2544ไปร่วมกิจกรรมพิเศษที่พิพิธภัณฑ์มิตรััยบัญชาจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็คือการปิดไปปิดหนังมิตรชัยบัญชาจาก266เรื่องนะครับพี่แต๋วก็จะต้องเลือกหาใบป,ปิดที่ตัวเองนั้นมีความผูกพัน อยู่หนึ่งเรื่องนะครับพี่แต๋วนั้นดูหนังมิตรมาตั้งแต่เด็กๆนะครับตั้งแต่จําความได้นะครับแต่ว่าหนังที่บอกว่าประทับใจนั้นกําลังหาอยู่นะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับนี่ครับและนี่ครับก็เป็นใบปิดหนังที่พี่แต๋วนั้นบอกว่ามีความประทับใจนะครับก็คือเรื่องสวรรค์เบี่ยงนะครับพี่แตวก็เลือกใบปิดใบนี้มานะครับแล้วก็ เขียนชื่อนะครับจงบุญคงอ่อนแผนพันแท้มิตรัยบัญชาปี2544นะครับแล้วก็ลงวันที่วันนี้นะครับก็คือวันที่21เมษายน2567ครับนี่คือขั้นตอนนะครับก่อนที่จะขึ้นไปปิดไปปิดหนังนะครับเลือกไปปิดเซ็นชื่อเขียนวันที่นะครับ จากนั้นเจ้าของพิพิธภัณฑ์นะครับคุณบัญชาวาัจจาสุวรรณก็ไปแบกบันไดนะครับเอามาเพื่อที่จะเตรียมจะตั้งให้พิแตวนั้นปีนขึ้นไปติดนะครับสองใบแรกที่เห็นนั้นติดโดยคุณโตพันธมิตรนะครับนี่จะเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่มาร่วมกิจกรรมพิเศษนะครับซึ่งจัดขึ้นโดยพิพิธภัณฑ์มิตรัยบัญชานะครับวัตถุประสงค์ก็คือจัดขึ้นเพื่อให้บรรดาดาราภาพยนตร์ผู้สร้างผู้กำกับหนังมิตรัยบัญชานะครับ ยังมีความรักและผูกพันกับมิชัยบัญชาแล้วก็ยังมีเรี่ยวมีแรงนะครับที่จะเดินทางไปถึงพิพิธภัณฑ์มิชรไยบัญชาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับไปเลือกไปปิดหนังที่ตัวเองมีความผูกพันมากที่สุดนะครับหนึ่งใบนะครับแล้วก็ขึ้นไปปิดไปปิดหนังบนจอหนังประวัติศาสตร์ของพิพิธภัณฑ์มิชัยบัญชาแห่งนี้แหละครับเมื่อปิดไปปิดหนังเสร็จแล้วก็จะต้องเขียนในสมุดบันทึกนะครับว่าตัวเองเป็นใคร แล้วก็สถานะที่เกี่ยวข้องกับหนังนั้นเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับถ้าเกี่ยวข้องโดยตรงก็คือผู้ที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับพระเอกมิตรชัยบัญชาแะครับอย่างพี่แต๋วนี่เรียกว่าเป็นเกี่ยวข้องโดยอ้อมนะครับก็คือเป็นแฟนหนังที่ดูหนังมิตรชัยบัญชามาตั้งแต่จำความได้นะครับแล้วก็ไปเป็นสุดยอดแฟนพันธ้มิตรชัยบัญชาแหะครับแล้วถ้าหากบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับเช่นดาราผู้สร้างผู้กำกับ หรือว่านักภาคหนังนะครับหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหนังมิตรชายบัญชานั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ว่าลูกหลานนะครับยังจําเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับมิตรชัยบัญชาท่านก็สามารถเดินทางมาติดได้นะครับนี่เป็นเหตุผลที่พี่แต๋วเลือกไปปิดหนังเรื่องสวนเบี่ยงนะครับผมอ่านดูแล้วก็คือเป็นหนังที่พี่แต๋วนั้นหนีงานไปดูการถ่ายทํานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเห็นตัว มิตรชยบัญชาเป็นๆนในขณะถ่ายทำหนังเรื่องสวรรค์เบียยครับ